บิตี้ชอบนมบน ผมชอบนมคน
พร้อมยัง
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ห่างหายไปนานกับทีมบ้านสีสวยครับนี่เจ้าของหัวหน้าทีมนะครับ
เสื้อไม่อยู่
เสื้อไม่อยู่เสื้ออยู่นี่
เสื้อไม่มีครับ
เสื้ออยู่นี่ ก็นี่ครับทีมบ้านสีสวยวันนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
นี่เหมือนกำลังออนเซ็นอยู่นะ
วันนี้อากาศดีเกิน
วันนี้
อากาศดีน่าจะออนเซ็น
วันนี้อากาศดีมากๆเลยครับ ก็เป็นร้านที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในนครศรีธรรมราชนะครับ
อันนี้จัดจัด
อร่อยมาก
จุดพักนักปั่น
เป็นหนึ่งในสิบของร้านที่ต้องมา
ต้องมาห้ามพลาด
ห้ามพลาดครับ
ข้าวเหนียวอร่อย น้ำชา
โอเลี้ยงยกล้อเยี่ยม
รสชาติดี
ข้าวเหนียวหมูแบบ ถ้าไม่กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
อ่าโอเค
ใช่
ไม่เคยกินครับที่นี่
แล้วก็ไปไกลตรงนู้นก็จะเป็นเรือประมงที่เขาเอา
อาหารทะเลสด
กุ้ง อาหารทะเลสดๆขึ้นมา วันนี้เราก็ฝ่าฟันกันมาได้ตอนแรกจะไม่มาแล้ว ลองสักนิดหนึ่ง
แต่ว่า
มาออนเซ็น
พอคุณนิกคุณนิกมาเราต้องมาครับเพราะแกถ้า
ปรากฏว่า ฝนตก
ถ้าแกไม่มานี่แกจะกลับบ้านนี่เมียจะถามว่า
ออกมาทำไม
ๆทำไมไม่เปียก
<laughs> ออกมาทำไม
ทำไมไม่เปียก
ทำไมไม่เปียกวะ
นี่เราเป็นกลุ่มเดียววันนี้นะครับ
อืม
ที่ที่ตอนนี้มานะครับ
คือไม่ไม่มีใคร
นี่ตอนนี้ ไม่มีเลยครับ
พอดีอยากสารภาพว่าพอดีตอนออกนี่มันไม่ตกเท่าไหร่เลย
ยิ่งปั่นยิ่งเจอ
<laughs>
จริงๆถ้ามันตกหนักแต่แรกกูก็ไม่มาแล้ว
ชาโลเงีย
ยิ่งปั่นยิ่งหาฝน
รู้งี้นอนอยู่บ้านดีกว่า
จะได้ประสบการณ์ครับ เราเหมือนออกตูเดอะฟรองก์แล้วก็มีบรรยากาศอย่างนี้เกิดขึ้น
บรรยากาศนี้หายากนะครับกินกินท่ามกลางบรรยากาศฝนตก
หายาก
ซึ่ง
นี่ตูเดือฝน
มันหาไม่ได้อะครับอากาศแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาถ่ายรูปแบบนี้นะครับ
ตูเดอฝนอ๋อนี่เรา
ตูเดือฝน
ตูเดอฝนคือลุยฝนลุยฝน
วันนี้ก็แนะนำอาหารครับคุณบาสแนะนำครับ
ข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูครับ
สุดยอดครับ
โทษนะหนึ่งตัวครับท่านยุง
นี่คือ
นี่คือชาร้อนไม่หวาน
ชาร้อนไม่หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวานแต่อ๋อไม่มีนมใช่
ใช่ครับเหมาะสำหรับคน
โอ้ยโอ้ยปากใหญ่ด้วย
ดูแลสุขภาพนะครับ
นี่อีกเปล่า
มาออนเซ็นย้ำ
อะไรครับยุง
ออนเซ็น
ยุงเยอะ
หนาวขึ้นมาเลย
มาทำไมวะ
ก็ผม
ฝนตก
ไม่มีเสื้อ
อ้าวเดี๋ยวพาไปดูอาหารทะเลสดๆกำลังขึ้นจากเรือ
นี่ไปแล้ว
เดี๋ยวพา
ไปแล้วเรากินอย่างมีความสุขต้องไปแล้ว
มีพาแนะนำอาหารทะเลอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่มีกุ้งแล้วก็เขากำลังเอากุ้งชั่งก็กำลังเอากุ้งกุ้งขึ้นเอามีทีหนึ่งมาด้วยอ่าอ่านี่คือบรรยากาศครับแล้วก็ปกติจะมีนั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ตรงนั้นก็จะมีเรือออกนะครับเรือออกมาตรงนั้นจะมีเรือออกมาแล้วเห็นไหมครับอ๋อก็จะเป็นบรรยากาศที่นั่นสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมาเว้ย
เจ้าถิ่นมา
ผมไปอยู่หน้าบ้านเลย
เจ้าเจ้าเจ้าประจำมา
ครูจีไม่เห็นออกมา โอ้ยมาเว้ย
วันนี้มาแนะนำเจ้าประจำครับที่มาทุกวันฝนตกฟ้าร้องต้องมา
ไม่ยอมครับ
เขาคือครูจีครับครูจีสวัสดีครับ
ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูจีครับ
สวัสดีครับมองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย ต้องมานะงานนี้ต้องมา ต้องมา
ยังไงก็มา
ยังไงต้องมา
ยังไงก็มา
ยังไงต้องมา
อย่าทานไม่ยอม
ไม่เราต้อง
อีกอีกอีกหนึ่งเมนูนะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับ
แนะแนะแนะนำแนะนำแนะนำมามัน มันคือ
มันคือไข่กระทะริมทะเลครับ
ว้าว
สุดยอดไหมครับ
ปาร์ตขออีกรอบหนึ่ง
อืมไข่กระทะริมทะเล
คัดสรรไข่ทะเลมาสดๆครับ
อีกอีกรูปอีกรูป โอเค
เหมือนกันเลย
ยิ่งปั่นยิ่งมา
เราคิด เราคิดเหมือนกันเลยครับเราเลยมาถึงนี่ได้
<laughs>